สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานมีเรื่อง Golden Journey ค่ะ เป็นชื่อซีรีส์จีนนะคะ ในแนวของสงครามสายลับค่ะ ซึ่งได้คุณหลี่ซินนะคะ นางเอกมากฝีมือยอดเยี่ยมมากๆสำหรับคุณหลี่ซินนะคะ แล้วก็พระเอกที่มากความสามารถนะคะ ก็คือคุณหวังอี้ป๋อนั่นเองนะคะ ทั้งคู่นะคะก็โคจรมาพบกันเป็นเรื่องแรกนะสำหรับเรื่องนี้น่าดูมากๆเลยเป็นแนวริพับลิกันนะคะ เป็นแนวนู่นน่ะในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ เริ่มขึ้นในช่วงนั้นแหละค่ะ พวกเราก็จะได้ดูในแนวนี้มาเยอะนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นแนวที่แตกต่างกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นั้นก็จะเป็นในช่วงที่เริ่มเริ่มมีพวกญี่ปุ่นเริ่มเข้ามาเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงช่วงสงคราม ถ้าช่วงสงครามก็จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่มีสายลับจีนค่อนข้างเยอะ มีหลายๆพรรคนะคะ ที่พยายามจะสอดแนม แล้วก็มีทั้งเลือดของความรักชาติ แล้วก็มีทั้งเลือดที่เจือปนนะคะ กับความคอร์รัปชันเนาะไปร่วมมือกับแน่นอนว่านะคะศัตรูของจีนณช่วงนั้นก็ต้องเป็นญี่ปุ่นนะคะ <laughs> เออมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ สร้างกันเยอะเนาะแนวแบบนี้แล้วก็จะทำให้ผู้คนนะคะ เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าคนจีนก็จะต้องรู้สึกจดจำเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตนะ หวานว่าถ้าเกิดเราสร้างเรื่องราวแบบนี้เยอะๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็มีความสนุกแล้วก็พวกเราก็ดูกันอีกแล้วค่ะ เรื่องนี้ก็จะมี สี่สิบ ตอนนะคะ สำหรับเจ้าภาพนั้นตอนนี้ยังไม่ขึ้นว่าเป็นแพลตฟอร์มไหนที่จะนำเรื่อง Golden Journey นี้ไป on air นะคะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้มีการเริ่มถ่ายทำกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ ก็พระเอกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของเหวยลั่วไล่นั่นเอง เหวยลั่วไล่นี่ก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ คือเขาก็เป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็มีแรงบันดาลใจอันแรงกล้า เพื่อที่จะรับใช้ประเทศชาติของเขาก็แน่นอนว่าต้องเป็นประเทศจีนนะคะ ณ ตอนนั้นนะคะ เขาก็ถือว่าเซินตูหนาน ซึ่งเป็นอีกตัวละครหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ปรึกษาอาวุโสเนี่ย ก็เป็นที่ปรึกษาของเขาด้วย คือเขานับถือมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นเหมือนกับทั้งลูกศิษย์ แล้วก็เป็นพนักงานระดับล่างของสถาบันการเงินค่ะด้วยความยอดเยี่ยมของหน่วยความจำนะคะ เพราะว่าพระเอกมีความจำอันเป็นเลิศ แล้วเขาก็สามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างดีค่ะ เพราะฉะนั้นตัวละครพระเอกนะคะ เหวยรั่วร่ายเนี่ยก็จึงได้รับความชื่นชม แล้วก็ชื่นชอบจากเจ้านายคนนี้เป็นอย่างมากคือเซินตูหนานค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สายงานของเขาก็ทำให้เขาได้เห็นถึงการฉ้อราษฎร์บังหลวงขึ้นมา แล้วก็มีเรื่องราวของของความสีเทาไปจนเกือบดำในวงการการเงินที่ปลดปล่อยให้ทางก๊กมินตั๋งนะคะ ได้ทำการคอร์รัปชันไปด้วยสายตาของเขาเองอ่า เพื่อนๆค่ะต้องเข้าใจนะคะคอมมิวนิสต์นะคะคอมมิวนิสต์กับก๊กมินตั๋งก็ไม่ถูกกันนะคะเอาละค่ะทีนี้ภายใต้อิทธิพลนะคะของเซินจินเจิ้นซึ่งเป็นตัวของนางเอกนะคะเป็นน้องสาวของเฉินถูหนาน ซึ่งเป็นสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์ค่ะตัวละครพระเอกนะคะคือเว่ยรั่วหลายเนี่ยค่อยๆสร้างความสร้างความแบบเอ่อความกลมกลืนนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในระบอบคอมมิวนิสต์แล้วก็ทำให้เขาก็ต้องเผชิญหน้านะคะกับคนที่เขานับถือก็คือเฉินถูหนานนี่แหละซึ่งเฉินถูหนานนะคะจะช่วยทางก๊กมินตั๋นเพื่อนๆไม่งงใช่ไหมคะก็คือพี่ชายพี่ชายนางเอกช่วยอีกฝ่ายหนึ่งส่วนนางเอกเองอ่ะมีมีความเชื่อมั่นในคอมมิวนิสต์แล้วพระเอกเองนะคะพอมาเริ่มรู้จักกับนางเอกแล้วก็ได้รู้รู้ถึงเส้นทางของคอมมิวนิสต์แล้วก็เรียกได้ว่าอะไรนะอุดมการณ์ของคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาก็มาเข้าร่วมกับทางนางเอกค่ะ <laughs> ก็เพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้คือตัวของพี่ชายนางเอกกับนางเอกเนี่ยอยู่คนละฝั่งส่วนพระเอกนั้นเลือกอยู่ทางนางเอกนั่นเองนะคะดังนั้นการเผชิญหน้ากันแล้วก็เรื่องราวของเอ่อเล่ห์กลอุบายต่างๆแล้วก็การสืบข่าวลับอะไรแบบนี้ค่ะก็จะเกิดขึ้นทันทีเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะแน่นอนว่าจะต้องเกิดการเปิดฉากการต่อสู้อย่างดุเดือดแล้วก็ผ่านการ อพอทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วนะคะก็จะเหลือแค่คำว่าความมุ่งมั่นที่ไม่มีวันตายนั่นเองค่ะ <laughs> เพื่อนๆก็คงจะคือหวานเล่าไปเนี่ยแล้วก็แบบเข้าใจอ่ะเพื่อนๆน่าจะเข้าใจว่าแนวรีพับลิกันนะคะตัวเอกของเรื่องเนี่ยเราก็จะอยู่ในรูปแบบไหนล่ะอยู่ในรูปของความโดดเด่นมีความจงรักภักดีนะคะต่อประเทศชาติอะไรแบบนี้แต่ แต่ตัวมักจะไม่อยู่แล้วอ่ะซึ่งในต้นฉบับก็ไม่อยู่เช่นเดียวกันแต่ว่าเขาฝากชื่อไว้ในบันทึกนะคะของเหล่าบรรดานักสู้วีรบุรุษของของคอมมิวนิสต์นะคะก็จะมีนะคะในสายการเงินนี้อยู่ด้วยก็คือเว่ยลั่วหลายนั่นเองนะคะ เอ่อแต่เราก็อย่าเพิ่งไปหมดหวังอะไรนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าในต้นฉบับจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะในละครเดี๋ยวนี้ ผ่านมาหลายๆปีแล้วพวกเราคุ้นชินมากๆเลยค่ะพระเอกนะคะก็ยังคงอยู่ดีถึงแม้ว่าในต้นฉบับจะเป็นอย่างไรก็ตามเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะอย่าลืมให้กำลังใจนักแสดงค่ะก็ตำแหน่งของพระเอกในเรื่องจะเริ่มต้นจากการเป็นเสมียนเท่านั้นเองนะคะในสถาบันการเงินแห่งหนึ่งก็เป็นตำแหน่งเล็กๆเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีเหมือนไอดอลของเขาอยู่นะคะก็เป็นผู้อาวุโสที่อยู่ใน ในหน่วยงานนี้แหละค่ะแต่ก็ในที่สุดก็เหมือนกับว่าเขาก็ต้องมาผิดหวังกับไอดอลของเขานะคะเพราะว่าไอดอลของเขานั้นไปช่วยเหลือเรื่องคอร์รัปชันให้ทางอีกฝ่ายหนึ่งคือทางก๊กมินตั๋นนั่นเองเขาก็เลยแบบว่าพอมีโอกาสได้รู้จักกับนางเอกปุ๊บนะคะแล้วนางเอกก็พาเขามา เอ่อเหมือนกับเหมือนกับรู้ถึงอุดมการณ์ของทางคอมมิวนิสต์นี่แหละค่ะก็ทำให้พระเอกมีความรู้สึกว่าเออทางเนี้ยก็คือเป็นการช่วยช่วยประชาชนมากกว่าแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้เขาในการที่จะต่อสู้เพื่อความเสมอภาคกันอะไรแบบนี้นะคะก็เลยทำให้พระเอกก็เลือกมาอยู่ที่ฝ่ายของนางเอกนี่นะคะเรื่องนี้ก็จะเป็นอะไรที่ที่เข้มข้นนะเพราะว่าเหมือนกับลูกศิษย์กับอาจารย์น่ะก็รู้ทางกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการแก้เกมกันแล้วก็เหมือนกับที่เราดูกันมาหลายๆเรื่องก็คือมันจะต้องมีเส้นยาแดงผ่าแปดทุกๆแบบหนึ่งนาทีก็ได้อะมันจะต้องคาดกันประมาณหนึ่งนาทีแล้วทำให้พระเอกเรารอดนะคะถ้าเป็นแนว ริพับลิกันแบบนี้นะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีใครรอชมเรื่องนี้อยู่บ้างเอ่ยแต่หวานดูคนหนึ่งแหละค่ะเพราะว่าหวานชอบคุณหลี่ซินมากๆเลยนะคะเธอแสดงได้เก่งมากๆแล้วก็ได้เห็นหน้าน้องหวังอี้ป๋อนะคะก็มีความสุขแล้วนะคะ <laughs> สำหรับน้องเขานะคะคิวบูนะไม่ต้องเป็นห่วงเลยสำหรับคิวบูนะคะส่วนการแสดงนั้นนะคะจริงๆแล้วการแสดงทางด้านสายตาของน้องเขาก็พัฒนาการได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้หวานว่าจะเป็นกำไรค่ะกำไรสำหรับผู้ชมเป็นอย่างมากเลยนะคะเดี๋ยวรอติดตามชมกันกับ Golden Journey นะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับอ่าไม่ได้เกี่ยวกับทองคำอะไรนะคะเพื่อนๆมันแค่เป็นเหมือนกับว่าชื่อเรื่องอันเนี้ยมันเปรียบเสมือนว่าทำให้ประเทศชาติเนี่ยได้เจอแสงแห่งสว่างค่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะคือแสงทองคือแสงที่ดีถูกไหมคะพวกเราคนเอเชียพวกเราจะชอบแบบแสงทองแสงเงินอะไรแบบนี้แล้ว Golden Journey มันก็หมายความว่ามันคือเส้นทางสายสว่างที่จะนำชาติบ้านเมืองไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเรื่องนี้เข้าเมืองไทยแน่นอนค่ะเพราะว่าเราดูรายชื่อนักแสดงนำแล้วก็ไม่น่าพลาดนะคะ <laughs> มีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ